สีขาวกับสีสีนี่ตะกี้มีแต่ขาวเนาะ ง่ายบ่
สบายดีพี่น้อง
มาดีป่าลูกมันสอบไปน้องนี่
สวัสดีพี่น้อง
น้องนี่ได้เลยป่าลุง
กินขนมกับหลาน <laughs> หลานเช้ามาเยี่ยมกินขนม
สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
มีกี่คนอยากนะเนี่ย
สบายดียามเช้าๆว่าสิฮอดสิบโมงเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้
เช้าสวย
สาวสวย แม่เพิ่นพาหลานสาวมาเยี่ยมมาหลิ้นน้ำยามื้อเนี่ย ย่าได้หยังสู่กิน
พี่น้องนะแม่
หึ
ย่าได้ขนม
บอกป้าลุงนะไหมลูก โห
ย่าได้ขนมจ้ะ
ย่าก็ได้ขนมมากก็ไว้ให้หลาน ให้กินก็บ่กิน
บอกกินแต่ว่าน้อยลอยห้องอยากหาร้านเนาะแต่กินน้ำร้าน ร้านปั่นแล้วก็กิน <laughs>
เอาไว้กินน้ำกันกับหลาน เฮ้ยหลานสาวเพิ่นก็ได้ เจ้าได้หยังมาให้ย่าซะ
หอมแก้มนะนะเฮิงแต่บ่ได้เห็นกัน ยินบอก มาให้ย่าหอมแก้มจะให้หอมเบิ่งได้เนาะหลานก่อน มันสิเงียงบ่
กินไปได้
บ่อยากหอมแก้มซะก่อนจังสิกินขนม
อืม
หอมหน้าผากกว้างบ่ <laughs> น่า ยังหน้าผากกว้างอีก อย่ามา ย่าบ่ถึงแล้ว น่านะ
<laughs> ย่าก็คิดฮอดหลาน
ไปหอมกับเช็ดออก
อืม
มูดเพิ่นแนวนี้ ไปหอมกับตามต้องเช็ดปัดออกโลด
ย่าก็คิดฮอดหลานหลานก็คิดฮอดย่าบ่ได้มาหากันดน
<laughs> คิดฮอดแล้วว่าย่าอยากเมื่อกับบ่ฮู้เมื่อ เลี้ยงงัวมาผัดค่ำ คันให้พอด่าพาเมื่อผัดและพอด่าผัดได้มาส่งผัดได้กลับเมื่ออีก ย่าก็เลยบ่ได้ไป ย่านี่แหล้ว คิดฮอดลอยอยากมาจอบในดอง ในดองแล้วใครแน่แล้วก็ย่า เอา จะให้หลายแท้
ลืมครีมมัน
<laughs> ยังแต่อาจจะครีมมัน คือแล้วกินไอ้จบดีไว้ไว้ ไว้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 
มาขึ้นมาขึ้นมานั่งงานเร็ว
ขึ้นขึ้นมานั่งน้ำยา คือไปปิดอามาแตงเลยแดงให้นะ เอื้นเอา
สิเอาขนมไปใหายพึ่ง
เอื้นเอาระวังมาเนี่ยทางหลัง
นั่นไอ้ไม่กี้รถไอ้ไม่กี้รถ
บ่บ่เอามาพี่มาพี่มาพี่
ไอ้มีดำ
มาตึกกิดินะตึกน้อยหนึ่งเนาะ ที่หายซะก่อนนะจะเกิน
ครีมมัน
เออทำไมมือถือถือจะทางไหน
หมู่มาแล้วก็อยากไปหาหมู่แล้ว
มีได้ค่ะ
นอนอยู่นะฮะได้ไหม
มีมี
ส่งนี้ มีได้อีงัว ว่ามันซื้อว่ายังเกาะอยู่
สกิน
สกินอันซื้อยังเกาะ
ลำปี
น้ำปี
<laughs> งัวกระไดมันเป็นโรคเลยซื้อให้ลำปีสกินไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปไปยังยังยัง
ซื้อจะปีแล้วกิน
อืมนี่
ไปเลยเด้อ
อ้าวแล่นไปป้าแหละ งูเพิ่นฮักก็มาแต่หน้า เล่นน้ำยาหึงเติบแล้วก็สิมาหาหมู่หรือบาดนี่ ใช้พึ่งได้ซะ พึ่งใช้เสืออยู่ <laughs>
ว้ายอย่าผ่อนด้วย
แม่จะไปยั่วเอาพี่น้องเอ้ยบ่อยากมา
เฮ้ยกี่ตัวเฮ้า
ตัวยังบ่ได้ยังสิอ่อน ยาขาไม่มี มีกินเจ้า
นะคะ
แต่จะกินยาวก่อน
ถ้าคือกิน ถ้าคือกินต่อ
เตรียมตัวมึงอะไรพี่น้อง
ถ้าคือกินเลย
ได้ยังทำไปนะ
พอได้ถ้าคือกิน
ยังเนาะ
ถ้าคือกินยากันยุง
แบบท้า
ค่ะ
โดย ใช้ยาจะได้ซะ ยาเอาขนมให้บ่ หึ
ว้าวกระเป๋า ถ้ายากระเป๋าที่มีเงินเนี่ยค่ะ
แจกเพิ่นมือ
มีมามี
มันจะกินน้ำล้าง
เขาบอกเอาดอกเสีย
เตรียมยังแล้วสิมื้ออันได้ยังแน่นี่
ได้ค่ะ
ร้อย มิน
ปัด
มิน เอาอันกามาข้าวโพดให้เพิ่นบ่ได้กินเบิดเลย ก็มาให้อีแดง
จงให้กันนี่บ่
แล้วเพิ่นจ้องมาให้อีแดง
<laughs>
อีแดงมันจ้องมาให้อีข้าว
เออ <laughs> งัวยานั่นล่ะ จงไว้ให้กันอีก
จ้องแล้วว่ายังว่าบ่กินเบิด
อ่ะ
จงไว้ให้กันกินน้ำ
เออเพิ่นแล้วมาให้อีนี่อีนี่กินเฉย
จงไว้กินให้กัน
เออ แล้วก็บ่ได้กินเบิดไดกินให้ไปเพิ่นเบิด
นี่ได้
<laughs>
เพิ่นจ้อย
คือคน
เนาะ
แต่เพิ่นบ่จ้องให้ข้าว
โดย ไปแพงกัน
เดี๋ยวก็จ้องให้ข้าว
แข่งกัน
โดย
มันฉลาดได้ง่อยลอยนะ
สีแดงนะ
เออ มันบ่ได้กินเบิด
หัวเจ้าแล้วมันกินเบิดละมัน
ว่ามันสิยังบ่คันอีเรื่องน้อยหยา
มันยาคูขึ้นมา จากขึ้นมา
เบิ่งมาต่อได้ยังแน่นี่ล่ะ หมูห้อยซื้อตลาดบ่นี่นะ
อืม
มากล้วยไผเอาหาย
ช่วยเอาเอง
ฮะ
ช่วยเอาเอง
เอาเองเอานะใช้บัตรนี่
ปานี้
อันนี้เอาให้
ช่วยไว้นี่
คุณแม่นปานี้
จักวีเพิ่นเอาหายซอง มีไอ้เคยปลอมเอาหายว่าซั่น แล้วกาอิหยังอีกในทงอย่างนี่
ผักไม่ใหญ่
หึ
ผักไม่น้อย
เอาผ้าไปก่อนไปเลย เนี่ย
ได้ยังอันนี้
ปลูก ยอดหมกบัวแล้วก็ยอดหมกบุ้ง
หน้ากระบัดอยู่สามสี่หน่วยในเฮือนน่ะ
ยอผักบุ้ง ยอดบวบ หมากลิ้นผ้ามาใช้หมากลิ้นผ้า
อัน เอื้ออันมุนตาหาย
อืม
ได้แม่ร้อย
มาพี่ร้อยพี่มามานั่งอยู่พี่ก่อนแม่ยังขึ้นเฮือน
แก้วหายมันมาที่เฮือนไปที่นา
ทานอยู่ลุ่ม
อึบคึมอยู่พี่น้องเอ้ย
หมากใหญ่มันรักได้นะแข็ง ในตู้น่ะก็ยังอยู่หมากนึง
จะนอนอย่างมือ
ใช้นอกหาย เออปะมี ปะมีหายสองหน่วย
บริยักมือพี่น้องเอ้ยแม่ได้ไปโยเอาเมื่อกี้นี่ไปเล่นน้ำหมู มือหน้าจะมาทำก้อยก็จะอยากเล่น
เบิ่งมาเนาะ
เด้อ
เมื่อแล้วแม่นี่
เดี๋ยว มาสร้างว่าเนี่ย
แม่ร้อยก็บอกมีหมู่เมื่อ ยาก
มือหน้าจะมาทำก้อย
กลัวน่ะเมื่อเบิ่งน่ะเด้อกลัวน่ะ
ไปชิเล่นเกม กลัวตัวได้ไหม
ถ้าโตมาก่อนดิ
ไพ่โต๊ะอ่ะนะ
เอาลูกอัน เกียตู้นะ แขนหัก ขี่ซาเล้งตกทั้งซาเล้ง
ขัวทางเมื่อนี่นะ ขัวทางเมื่อนี่นะ
เออขั้วน้อยนี่
โยมาสร้างว่าแท้
ขั้วขั้วในห่วยบ่าย
มาพี่แล้วมานั่งน้ำยาพี่ไว้
มาลงมา
ว่าอะไรว่าเป็นตาย่านแท้
ฝึกไว้ฝึกขนมกับพอ
แขนหักเข้ามาจอดน้ำลุงวันเขาขึ้นเอ็กหดปากซอง
เออ
หักอยู่นี่
ขี่ซาเล้งแล้วตก
ขี่ซาเล้ง
อืม
มันบ่มีไม้ขาวหรอวะ
ก็มีแหละแต่ว่ามันหักมันมันขาวสูงบ่ได้อยู่ต่ำ
เออ
ขาวมันเพียงเอวไป ขาวก็บ่ดีนะไม่ดอกดอกเนาะคันรถกระแทกนั่นมันก็ตกทางรถคือว่าแหละ
เลยลงซาเล้งค่ะ
อ่าทีเดียว
มันห้องหาซอยแน่ซอยนี่ก็บ่มีคนปราบคนบ่มี
เออ แต่ยานเนาะ
จักมันที่แนวใดแล้ว
แต่เฮิงแหละ
จนมันพื้นบ่ทันได้เฮิงนะหวานชื่นนี่
เออ
แต่ว่าเมื่อน่ะคอยในมันก็บ่ได้
บ้าน บ้านเฮาเนี่ยบ่
มันก็บ่ได้แล่นแห้งได้เด็กน้อย
บ่
ลูกก็ ร้านกระตู้ลูกอัน อีหยัง อืมอืม
ประตูนี้ ลูกไอ้จอยนี่
เออลูกอีจอยนี่เออ
หมออันนั้นบ่
แล้วลูกผู้เดียวมันลูกผู้เดียวนะอีนะ
บ่เลี้ยวมีผู้หญิงนำ
ฮะ
มีผู้หญิงนำ
มันมีสองแต่
อืม
อะไร
แล้วมีลูกสองคนเลยเออ
ผู้กกมันนั่น ผักผู้ชายนะมันก็ง่ายเติบเลย
ก็ใหญ่แล้วเนาะมันคน
ลื่นโตโน่บ่ มันสิซ้ำกัน
วายก็ใหญ่อะดีแหละกระโตมันบ่แม่นใหญ่จำเฮาไปบ่แต่ว่ามันอายุยังน้อยซื่อ
เออกูก็บ่เห็นมันจักเทื่อ
ก็ใหญ่เติบแล้ว
ก็ว่าลูกอีเจ้ย
หนูน้อยอยากเมื่อแล้ว
แล้วก็อีแก้วขึ้นไปสอบบ้านนี่
ระวังเด้อ
ว่าระวังแน่ไปก็ดีมันบ่
ขัว
ไปสั่งไหม
มี หัวมันบ่มีอันขาว
หึ นั่นน่ะบ่รถนะ
สั่งลูก
แบบว่ามันมันสิงุนงิดมันสิเดือดในใดในหนึ่งบ่
มาไหมครับ
หึ
อันทางอ่ะมันก็ลุกลีกอยู่บ่
เออมันก็ลูกกระลิกตะกี้นะ
อันบอลที่ลงนี่
อืม
บอลที่เขาขัวนี่ แล้วมันสิเลือเจือ
ไปสิพากันเมื่อเลย
ลงเลย
บ่ โอ้เวตาเขียวจะพอแต่ บ๊ายบายย่าได้ไหมสั่งย่าได้ไหมสิเมื่อกันเลย บอกย่าสั่งย่า
อ่ามื้ออื่นมาใหม่เด้อ อื่นก็มาเล่นใหม่ แต่ละนอนน้ำยา สินอนบ่
เอาพอได้ลง
นอนน้ำแม่ติ้งก็ยังได้เห็นนอนน้ำยา
อืม
ก็ได้แต่ว่าเฮาบ่ได้กินนมแม่ติ้งแม่ตอด
คนกิน
นอนบ่
นอนน้ำยาบ่ มามือหน้า
ที่นอนบ่
บ่แล้วเฮ้ย ก็ก็มื้อนอนมันสูงบ่แล้ว ถอยไปยังอีกเลย
ไปมันจะ
โอ้ย
บอก
สิเพิ่นสิเมื่อแล้วพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตาม พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดีผลบ๊ายบายจุ๊บๆ <laughs> โอ้ย